สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะอยู่กับ Wildtrak ที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Wildtrak ค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปรุ่น Wildtrak นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,049,000 บาทค่ะ ชุดแต่งที่จอยพาพี่ๆมาดูในวันนี้ คันนี้เนี่ยจัดทรงใส่ล้อขอบ 20 นะคะ ยกสูงเพิ่มขึ้น 2 นิ้ว บอกเลยว่าดูดีสุดๆเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจอยจะพามาชมกันนะคะ ว่าตัวชุดแต่ง Wild ที่มาใหม่ล่าสุดเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ตัวชุดแต่ง Wild เนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยครอบกระจังด้านหน้า กันชนด้านล่างนะคะ แล้วก็เป็นตัวคิ้วล้อค่ะ ซึ่งสีที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นสีดำด้านนะคะ จอยเคยรีวิวไปแล้วสีดำเงาทั้งคันเลยค่ะ หรือถ้าพี่ๆต้องการที่จะติดสกู๊ปเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีอยู่ตรงฝากระโปรงด้วยค่ะ รวมไปถึงฝาครอบปิดท้ายกระบะด้านหลังนะคะ ก็มีในเซ็ตด้วยเช่นกันนะ ถ้าพี่ๆต้องการนะคะ ก็สามารถแจ้งจอยได้เลยนะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ เราแต่งเป็นแบบสีดำด้านนะคะดำล้วนทั้งหมดเลย ปกตินะตรงกันชนตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่เราก็จัดให้เป็นเซตดำทั้งคันเลยค่ะ ตัวลากจูงนะคะที่มีมาให้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย เพราะว่าเขาแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเชื่อมต่อกับตัวแชสซีรถเลยค่ะอ่ะนี่ก็คือมุมมองของตัวรถด้านหน้านะคะทำให้ดูบึกบึนขึ้นนั่นเอง รวมกับตัวล้อที่เราใส่เข้าไปที่เป็นล้อขอบ 20 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความสูงที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็นความสูงที่เรายกขึ้น 2 นิ้วนะ จัดทรงช่วงล่างด้วยปีกนกและตัวลูกหมากกันโคลงค่ะ และล้อที่เราใส่ไปในวันนี้นะคะ เป็นซีรีส์ยาง 33คูณ 12.5 บวกกับล้อแม็กที่เป็นขอบ 20 offset ลบ 24 ค่ะ ก็จะได้ความลึกแล้วก็กว้างพอดีกับตัวคิ้วล้อของรถเลย ตัวช่วงล่างที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็เป็นปีกนก และลูกหมากกันโคลงค่ะ ตัวปีกนกเนี่ยก็ช่วยในการปรับระดับปรับมุม camber ปรับล้อเนี่ยให้ตั้งตรงเพื่อลดปัญหาการกินหน้ายาง ลูกหมากกันโคลงเนี่ยก็ช่วย balance ตัวรถนะคะ อย่างถ้าของเดิมติดมาเนี่ยมันอาจจะยาวเกินไปเราก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ เป็นไง ด้านข้างหล่อใช่ไหมยก 2 นิ้วดูดีมากเลยค่ะ คิ้วล้อที่มากับตัวเซตนะ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบๆเลยนะ ตามสไตล์ Raptor นะคะ ยาวจนมาถึงตัวคิ้วล้อด้านหลังด้วย ความสูงและด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะ balance กันนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้ความสูงของตัวรถเนี่ยเท่ากันเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้อ่ะด้านหลังของตัวรถเขาก็จะมีตัวกล้องนะคะ สามารถที่จะแต่งตัวกันชนหลังเพิ่มเติมได้ หรือว่าถ้ามีกิจกรรมในการลากพ่วงเนี่ยก็สามารถติดตั้งตัวห่วงลากจูงเพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ กุญแจ keyless นะสวมมือเปิดได้เลย นี่ค่ะ เข้าไปด้านในนะ เราก็จะเห็นความสปอร์ตตามฉบับของ Wildtrak ค่ะ ตัวเบาะหรือว่า accessory ต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับด้ายสีส้มนะคะ ตามแบบฉบับของเขาเลยนะหน้าจอพร้อมกับตัวจอกลางขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมใช้งานเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto หรือว่าแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถจากที่ไหนก็ได้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะจอยก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ พี่ๆที่สนใจรถโทรมาเลยค่ะ 098-816-6993 นะคะ